เอาละครับอย่างที่สัญญาแฟนคลับกิเลนผยองนะครับว่าจะมาดูการเจอกันของ คู่ FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายในวันพรุ่งนี้อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ SCG Muangthong United กันนะครับคู่นี้เจอกันมาในฤดูกาลนี้โปรแกรมไทยลีกเจอกันมา 2 ครั้งด้วยกันนะครับเดี๋ยวแอดจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดกันก่อนดีกว่านะครับเกิดขึ้นที่สนาม SCG Stadium เมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมานะครับเป็นเลกที่ 2 SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานำโดยโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะครับเปิดบ้าน SCG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยโค้ชอเล็กซานเดร์กามาก็เป็นโค้ชเก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราด้วยเช่นกันนั่นเองความสนุกครึ่งแรกตัดทิ้งไปเลยนะฮะไปดูครึ่งหลังกันนะครับ เริ่มต้นครึ่งหลังมาเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะครับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ฉกฉวยความผิดพลาดจากการเล่นฟุตบอลบิวอัพของสโมสรกิเลนผยองของเรานะฮะโดยโจทย์ที่โดนสั่งมาว่าต้องขึ้นเกมด้วยการบิวอัพทำให้สมพรยศช้าไป 1 สเต็ปแล้วก็เป็นไมคอนนะครับที่แย่ขาปั๊มจังหวะนี้ส่งให้ทีมเยือนขึ้นนำ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปก่อน1-0นะครับ หลังจากนั้นอีก 10 นาทีนะครับ กิเลนสายเลือดใหม่ของเราก็สามารถตามตีเสมอได้อย่างทันควันนะครับเป็นการแก้เกมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เปลี่ยนตัวทีเดียวหลายต่อหลายตำแหน่งเลยนะฮะแล้วก็เป็นน้องซันกรวิทยาสานะครับแม่เลี้ยงแหวกผู้เล่นของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด3 รายนะครับจิ้มบอลผ่านศิวลักษณ์นะครับให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราสามารถตามตีเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้1-1เรียกเสียงบรรยากาศกองเชียร์ที่ SCG Stadium อย่างกึกก้องเลยล่ะครับ แต่ดีใจได้ไม่นานครับโอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นเกมมาอีกครั้งหนึ่งสัสลักษณ์นะครับคลอสบอลจากทางฝั่งซ้ายและเป็นปิยพลชานิแล้วก็เป็นปิยพลผานิชกุลนะครับแม่ประสบการณ์เนี่ยช่วยใดได้เยอะจริงๆเลยละครับแย่ขามาก่อนจะถึงผู้เล่นแนวรับของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดบอลเข้าไปตรงตาข่ายให้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับขึ้นมานำ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ2-1ครับ แต่ว่าหลังจากนั้น 8 นาทีครับโอ้โห กิเลนสายเลือดใหม่ชุดนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับเป็นสุพรปินากาตาโพนะครับกดด้วยขวาบอลพุ่งอย่างกระจรวดเข้าตะข่ายเสา2ตามตีเสมอให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกลับเข้าสู่เกม2-2 เรียกเสียงเฮกึกก้องณสนาม SCG Stadium กันเลยทีเดียวนะครับ ใครอยู่ในสนามวันนั้นเสียงแหบเสียงแห้งกันเลยล่ะครับบอลมันจริงๆเลยนะฮะแต่หลังจากนั้นก็บวกสกอร์เพิ่มกันไม่ได้ทำให้จบเกมเมื่อวันที่ 6 มีนาคมเนี่ยเสมอกันไป2-2 นะครับ ทีนี้ก็ย้อนกลับมาถึงเกมที่เราจะต้องลงสนามในวันพรุ่งนี้ที่ช้างอารีนา เลกแรกนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราบุกมาเยือนทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดช่วงนั้นโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เพิ่งจะทำทีมได้เพียงแค่ไม่กี่นัดและเช่นเดียวกันโค้ชกามาเองก็เพิ่งจะมาปั้นบุรีรัมย์ได้เพียงแค่ไม่กี่นัดด้วยเช่นกันนะครับคู่นี้ลงสนามกันไปเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2563 ก็คือปีที่แล้วไทยลีกปีนี้เตะกันยาวสักนิดหนึ่งนะฮะ 1 ปีเต็มๆเลยนะครับ เริ่มต้นขึ้นมาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็สามารถยิงประตูขึ้นนำ1-0 ได้จากมาโกเซโปวิชนะครับก็เป็นการผิดพลาดของแนวรับของสโมสรกิเลนผยองของเราเพียงแค่เล็กน้อยนะฮะแต่ว่าศูนย์หน้าระดับนี้ก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะครับ 1-0 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำแต่แล้วนาทีที่ 35 ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็สามารถมาตามตีเสมอทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้นะครับจากลูกเปิดของซาดอร์มีไซเยฟคลอสโค้งๆไปหยอดลงตรงหัวลูคัสโฮชานะครับ แกโหม่งสวยจริงๆเลยนะครับจังหวะนี้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกลับเข้าสู่เกมทันทีนะครับ1-1นะครับจบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์นี้นี่แหละครับ ครึ่งหลังนะครับกลับมาเล่นเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะฮะนาทีที่ 59 ครับเมืองทองได้ลูกโทษที่จุดโทษนะครับจากการที่วิลเลียมพอฟเนี่ยวอลเล่ที่ขวาแล้วไปติดแขนสุภชัยใจเด็ดนะครับแล้วก็มีการเช็ค VAR เกิดขึ้นสุดท้าย SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ได้ลูกโทษที่จุดโทษแล้วก็เป็นดาเลครับรับหน้าที่สังหารจังหวะนี้เข้าไปให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดพลิกขึ้นมานำทีมเจ้าถิ่นอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป2-1ครับ
ยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับผู้เล่นหมายเลข26 กีตี้พันยุทธอ่อน
และใครจะเชื่อว่าหลังจากนั้น อีกไม่นานนะครับสโมสรกิเลนผยองสามารถมาบวกสกอร์ลูกที่ 3 ได้อย่างทันควันเลยล่ะครับ เป็นการสวนกลับและก็ขึ้นเกมเพียงแค่นักเตะไม่กี่คนของสโมสรกิเลนผยองนะครับ จังหวะแรกนี่แดเลยิงไปติดหลังของซาดอร์มิซาเยฟนะฮะ ก่อนที่บอลมาจะไปเข้าทางวิลเลียมพอฟนะครับ วิลเลียมพอฟก็เลยกระโดดนะฮะ มอเตอร์ไซค์อากาศนะครับ เอ้ยไม่ใช่ฮะ จักรยานอากาศนะครับ ยิงจังหวะนี้เข้าไปให้ทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดหนีห่างบุรีรัมย์ไป 3-1 นะครับ แต่ว่าดีใจได้เพียงแค่ 2 นาทีครับ บุรีรัมย์ก็ตามไล่ขึ้นมาเป็น 3-2 จากลูกเตะมุมจังหวะนี้ครับอภิวัตรงัวลำหินนะครับแม่สอดขึ้นมาโหม่งบอลเข้าไปตรงตะข่ายบุรีรัมย์ไล่มา 2-3 แต่ว่าก็ไล่ไม่ทันทำให้จบเกมการแข่งขันสโมสรกิเลนผยองของเราสามารถบุกเอาชนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้ 3-2 ในการเจอกันเลกแรกนะครับนี่คือการเจอกัน 2 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาของทั้งบุรีรัมย์และก็ SCG เมืองทองยูไนเต็ดซึ่งวันพรุ่งนี้เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับณสนามช้างอารีนาช่วงเวลา 18 นาฬิกาแฟนคลับกิเลนผยองสามารถตามติดได้ทางการถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน AIS Play นั่นเองครับ